So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง EP 350 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 350 วันนี้ก็คือส่องความหล่อความใสของน้องไบรท์ในงาน Kiehl's We Skincare About You ค่ะ ค่ะทุกคนเมื่อวันที่ 21 ตุลาคมที่ผ่านมาน้องไบรท์ของเรามีออกงานอีเวนต์ของ Kiehl's ร่วมกับเพื่อนๆพี่ๆในค่ายอีกหลายๆคนเลยนะคะ และในงานนี้น้องไบรท์ของเราหล่อใสและออร่าเจิดจรัสมาก หล่อมากจนพี่ชมอยากจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนกันเลยล่ะค่ะ คือพี่ชมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะได้เห็นงานนี้ผ่านสื่อโซเชียลกันมาบ้างแล้ว แต่พี่ชมขอเก็บมาเล่าให้คนที่ยังไม่ได้ดูไม่ได้เห็นความหล่อความน่ารักของน้องกันสักหน่อยนะคะทุกคน ก่อนอื่นพี่ชมต้องขออนุญาตและขอขอบคุณสำหรับรูปสำหรับคลิปจาก fan club ทุกๆคนที่ได้นำมาแชร์มาแบ่งปันให้พวกเราได้เห็นร่วมกัน ขอขอบคุณจริงๆค่ะ ค่ะวันนี้มี fan club ไปให้กำลังใจน้องไบรท์ของเรากันเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ แล้ววันนี้น้องไบรท์ก็มีเพลงมาฝากทุกคนด้วยนะคะ เพลงแรกที่น้องนำมาร้องให้ฟังกันก็คือเพลงระหว่างทางนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้ fan club ต่างก็พากันกลายร่างเป็นต้าเหนิงช่วยน้องร้องท่อนที่ต้าเหนิงร้องกันด้วยนะคะ คือเห็นภาพแบบนี้แล้วมันรู้สึกอบอุ่นหัวใจมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะน้องเองก็ดูมีความสุขมากๆเหมือนกันเวลาที่น้องร้องเพลงอะไรแล้วมี fan club มาช่วยน้องร้องด้วยค่ะ และเพลงต่อมาก็คือเพลงขั้นกูนั่นเองค่ะทุกคน แล้วจังหวะที่น้องร้องไปด้วยโยกไปด้วยคือทำใจละลายมากพ่อคุณเอ้ยเดี๋ยวนี้ลีลาการเต้นการโยกเยอะจริงๆ คือตั้งแต่งานที่ราชมังมาละอีฉันเอาลีลาการเต้นของลูกออกจากหัวไม่ได้เลยจริงๆค่ะทุกคน เพราะเดี๋ยวนี้น้องเต้นได้ดูมีเสน่ห์สุดๆ เต้นได้ชวนละลายมากจริงๆ ว่าไหมคะทุกคน ค่ะ ในงานวันนี้น้องหล่อมากหน้าใสสุดๆ คือไม่ว่าน้องจะทำอะไรอิริยาบถไหนก็หล่อละลายไปหมดเลยจริงๆ
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down.
They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
แล้ววันนี้สองพี่น้องเตไบรท์คือคุยกันเก่งมากๆเลยล่ะค่ะคุณขาคือคุยกันงุ้งงิ้งตลอดงานกันเลยทีเดียว คือคุยกันจนช่างภาพยังต้องเรียกให้หันมามองกล้องเลยล่ะค่ะทุกคนค่ะและงานนี้น้องไบรท์ของเราก็คือ friendly มาก มีเดินออกมาจับมือทักทายกับ fan club ตลอดแนวที่ fan club ยืนอยู่เลยล่ะค่ะคุณขาโอ้ยแสนดีที่หนึ่งจริงๆออกมาทักทาย fan club ทุกคนอย่างทั่วถึงแบบระยะประชิดกันเลยทีเดียวคือน้องคงรู้แหละค่ะว่า fan club มารอน้องก่อนงานเริ่มหลายชั่วโมงมากๆน้องก็เลยอยากให้กำลังใจ fan club ทุกคนกลับไปบ้างโดยการมาทักทายทุกคนแบบใกล้ชิดแบบนี้นั่นเองค่ะค่ะมันมีอยู่ช็อตหนึ่งเหมือนน้องจะอยากให้ fan club ถ่ายรูปน้องร่วมกับรถบ้างแต่เหมือนพี่เตยจะบอกน้องว่าถ่ายไม่ได้ค่ะทุกคนเดี๋ยวนะคือศิลปินคนอื่นที่มางานก็ถ่ายรูปร่วมกับรถได้นะคะแต่น้องเราถ่ายไม่ได้ค่ะทุกคนอย่าบอกนะว่าน้องเราจะได้เป็นพรีเซนเตอร์รถยนต์นะทุกคนคือถ้าน้องถ่ายรูปร่วมกับรถไม่ได้แบบนี้พี่ชมว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงมากๆที่น้องจะได้งานพรีเซนเตอร์รถยนต์ค่ะทุกคนถ้าได้จริงๆนี่คือปังมากเลยนะคะงั้นเดี๋ยวเรามารอลุ้นไปด้วยกันนะคะว่าน้องเราจะได้งานพรีเซนเตอร์รถอย่างที่คิดไว้จริงๆหรือเปล่า ค่ะงานวันนี้น้องมีการให้สัมภาษณ์กับพี่ๆสื่อถึงเรื่องงานคอนเสิร์ตคู่ไบรท์วินด้วยนะคะคือพี่ๆสื่อบอกว่านี่คือการกลับมาร่วมงานกันแบบยิ่งใหญ่น้องไบรท์บอกว่าจริงๆก็ทำงานด้วยกันตลอดครับใช้คำว่ากลับมามันก็ไม่ถูกเรียกว่าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกดีกว่าครับอาจารย์ก็คนทำงานร่วมกันและอยู่ด้วยกันตลอดไม่เคยห่างกันไปไหนเลยจะบอกว่ากลับมาร่วมงานกันมันก็ไม่ถูกอ่ะเนาะลูกเนาะโอ้ยมันต้องแบบนี้สิลูกแม่ไม่ห่างกันก็บอกไม่ห่างกันอยู่ด้วยกันก็บอกว่าอยู่ด้วยกันว่าแต่เมื่อไหร่จะบอกว่าน้องคือคนพิเศษของหนูสักทีนะแต่ถึงหนูไม่บอกก็ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะการกระทำมันชัดเจนกว่าคำพูดอยู่แล้วจริงไหมลูกค่ะแล้วน้องก็บอกว่าคือเราอยากจะจัดคอนเสิร์ตคู่มานานมากแล้วแต่ว่าไอเดียมันก็มาเรื่อยๆแต่งานมันไม่เกิดสักทีพองานมันได้วันปุ๊บเหมือนไอเดียที่มันฟุ้งไว้เราก็จะเอามายัดลงในงานนี้แบบเต็มๆเลยครับแล้วพี่ๆสื่อก็ถามว่าแสดงว่าเราจะได้เห็นไบรท์เต้นน้องบอกว่าไม่น่านะครับแต่ก็ไม่แน่แล้วพี่ๆสื่อก็บอกว่าที่ผ่านมาวินเขาเต็มที่กับการเต้นมากๆเลยนะแล้วน้องไบรท์ก็รีบพูดสวนขึ้นมาด้วยสีหน้าที่มีรอยยิ้มทันทีเลยว่าอันนั้นเรื่องของวินเลยครับฮันแน่บอกว่าเรื่องเต้นเป็นเรื่องของเจ้าคุณน้องเนี่ยอย่าให้แม่เห็นนะว่าวันคอนจริงหนูเต้นยับยิ่งกว่างานคอนราชมังซะอีกอะถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆอีแม่จะแซวหนูให้ยับยันลูกบวชเลยทีเดียว ว่าแต่ ถ้าหนูทั้งคู่ไปเต้นกระชากใจเหมือนที่หนูเต้นที่ราชมังในคอนคู่ของพวกหนูเองจริงๆเนี่ยมีหวัง fan club ตายกันยกฮออิมแพคแน่ๆเพราะการเต้นแบบที่หนูเต้นในคอนราชมังนั้นมันทำให้คนดูใจน้วยและสู่ขิตได้จริงๆนะลูกเอาล่ะใครที่ไปคอนก็อย่าลืมพกยาดมยาลมยาหอมกันไปด้วยนะคะทุกคนเผื่อลูกๆเต้นโชว์จริงๆพวกเราจะได้มีวูบไปซะก่อนที่คอนจะจบนะคะ ค่ะการสัมภาษณ์ครั้งนี้ทำให้เราได้รู้ว่าจริงๆแล้วน้องมีทั้งงานซีรีส์และมีทั้งงานหนังเลยล่ะค่ะทุกคนค่ะแล้วพี่ๆสื่อก็ถามน้องด้วยว่าคอนคู่จะมี World Tour บ้างไหมน้องบอกอยู่ที่การตอบรับของแฟนๆเลยครับจริงๆแล้วน้องอยากไปมากๆเลยล่ะค่ะทุกคนโอ้ยถ้าคอนคู่มี World Tour จริงๆนี่คือโคตรดีเลยนะคะพวกเขาจะได้ไปเจอแฟนๆที่ต่างประเทศในฐานะของไบรท์วินบ้างแล้วถ้าพวกเขาได้ไปใช้เวลาร่วมกันในต่างประเทศมันคงเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยล่ะค่ะทุกคนเพราะทั้งได้ไปทำงานและได้ไปเที่ยวต่างประเทศร่วมกันหลายประเทศอีกด้วยว่าไหมคะทุกคนค่ะงาน Kiehl's วันนี้เขามีช่วง after party กันด้วยนะคะทุกคนโอ้ยพอลูกชายฉันถือแก้วและอยู่ในงานที่มันสลัวสลัวแบบนี้ก็ดูมีเสน่ห์น่าค้นหาไปอีกแบบเหมือนกันนะคะเนี่ยแล้วลูกชายฉันก็ดู joy มากๆเลยล่ะค่ะวันนี้ค่ะวันถัดมาคนน้องก็ได้ไปงานเลี้ยงรับปริญญาเพื่อนด้วยนะคะทุกคนส่วนเจ้าคนพี่ก็ได้ไปงานคอนเสิร์ตของอิงค์วรันธรกับพี่เตยพี่เฟยพี่พลอยแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆอีกหลายๆคนเลยล่ะค่ะโอ้ยช่วงนี้ได้เห็นน้อง enjoy กับงานต่างๆและได้มีเวลาไปผ่อนคลายสมองกับเพื่อนๆพี่ๆบ้างแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะเราจะได้เห็นน้องในมุมที่ relax ที่พวกเราไม่ค่อยได้เห็นบ้างว่าไหมคะทุกคนว่าแต่ช่วงนี้ลูกชายฉันแกเต้นเย้ายวนใจอีแม่ซะเหลือเกินค่ะทุกคนคือน้องเป็นคนที่พอเต้นปุ๊บเสน่ห์ในตัวจะเพิ่มขึ้นเป็นพันเท่าเลยจริงๆเห็นด้วยไหมคะทุกคนค่ะพอจบคอนเสิร์ตแล้วน้องก็ได้อัพคลิปนี้ลงที่ story IG ด้วยค่ะทุกคนโอ้ยแค่ได้เห็นหนูมีความสุขพวกเราก็พลอยมีความสุขและยิ้มตามไปกับหนูด้วยแล้วล่ะครับคนเก่งค่ะงั้นวันนี้พี่ชมก็ขอนำความใสความหล่อของน้องไบรท์ในงานอีเวนต์ของ Kiehl's และนำภาพความ enjoy ของน้องมาฝากทุกคนกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเอาไว้ถ้าพวกเขามีงานอะไรเพิ่มเติมอีกพี่ชมก็จะแวะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันใหม่ใน EP ต่อไปค่ะงั้นวันนี้พี่ชมต้องขอตัวก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ